I was busy thinking.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พอดีผมจะเติมตังค์นะครับแอปเป๋าตังนะครับผ่านธนาคารกรุงเทพนะครับ มีบางคนยังไม่รู้นะครับ ก็เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูผมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำโชว์เลยนะครับ ตอนนี้ไปที่แอปเป๋าตังครับ เปิดมานะครับ แล้วไปที่คำว่า G Wallet กดเข้าไป อยู่ที่หน้าแรกนะครับ ก็จะมีชื่อเรานะครับ แล้วก็มีเงินจำนวนเหลือนะครับ ของผมเหลือ 380 นะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปกดเติมเงินเข้า G Wallet นะครับ ไอ้สีเขียวๆเนี่ยครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้ครับเขาก็จะให้เลือกธนาคารนะครับ ผมมีกรุงเทพครับ เดี๋ยวผมกดไปที่กรุงเทพเลย ทีนี้ครับ มันก็ จะให้เด้งไปที่แอปครับ เราก็กดเลย แอปบัวหลวงครับ ทีนี้คัดลอกก่อนครับ มันจะมีสอนนะครับ เห็นไหมครับว่า 1 2 3 4 นะครับ เพื่อนๆก็อ่านก็ได้นะครับ ถ้าขี้เกียจอ่านก็ดูผมเลยแล้วกันครับ ผมก็ไม่อ่านเหมือนกันครับ ผม copy สำเร็จครับ แล้วก็ล่างสุดครับเห็นไหม เปิดแอปเพื่อเติมเงิน กดเข้าไปครับ ทีนี้มันก็จะเด้งไปแอปเราครับ เราก็เปิดเลย Bualung mBanking ครับ ข้างๆโอนเงินครับ เขียนว่าเติมเงินครับ กดเข้าไป ใส่โค้ดครับ มาแล้วครับ ไอ้ตรงเนี้ยครับ ให้ไปที่เติมเงินพร้อมเพย์นะครับ อันแรกเลยครับ อันแรกซ้ายเลยครับ กดวางตัวเลขก่อน เมื่อกี้เราก๊อปแล้วใช่ไหม กดวางไอ้15 หลักอะมาแล้วครับ ปุ๊บ กดดันไป มันก็จะเว้นวรรคให้แบบนี้สวยงามนะครับ ทีนี้ เลือกจำนวนเงินครับ ผมเติม 150 แล้วกันนะ กดถูกไป ทีนี้ เสร็จแล้วใช่ไหม กดต่อไปเลยครับ เรียบร้อยครับ มันมาแล้วให้เรากดยืนยันครับ มันก็จะถามว่าบัญชีนี้โอนไปบัญชีไหนครับ ดูชื่อให้ดีครับว่าชื่อเราถูกไหมนะครับ ไม่ถูกแสดงว่ากดผิดนะครับ ถ้าโอเคแล้วกดยืนยันครับ สำเร็จครับ ก็จะเด้งใบเสร็จรับเงินครับ บอกเราว่าเราทำเสร็จแล้วครับ แต่ว่าทริคของมันคือเราสามารถบันทึกรายการโปรดได้นะครับ รายการโปรดก็คือล่างนะครับ ล่างซ้ายที่เป็นรูปหัวใจครับ กดเข้าไป มันก็จะเด้งมาหน้านี้ครับ ทีนี้ มันจะถามว่าเราจะบันทึกไหม แล้วก็ นี่ครับ สามารถพิมพ์ได้ด้วยนะ ก็พิมพ์ไป เติมเงิน ชื่อรายการโปรดก็ เป๋าตังครับ เป๋าตัง ทีนี้ก็พิมพ์ครับ พิมพ์ชื่อรายการโปรดนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ได้หมดแล้วก็กดยืนยันครับ นั่น เห็นไหมครับ ผมโชว์แม่งขึ้นไม่ได้เฉยเลยครับ เพื่อนๆ ไก่กามากครับ ระบบขัดข้องนะครับ เพื่อนๆทำประมาณนี้แหละนะครับ ใครใช้กรุงเทพเจอแบบนี้ก็หงายสิครับ <laughs> จะโชว์ซะหน่อย ดันโชว์ระบบแฮงค์ครับ <laughs> ยิ่งโดนเขาบ่นอยู่ครับของกรุงเทพโอเคครับ ประมาณนี้แหละ ระบบเงินมันเข้าแล้ว เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันเข้าหรือเปล่า G-Wallet นี่ครับมี 530 บาทแล้วนะครับ เข้าแล้วนะครับ เมื่อกี้มี 300 กว่าบาท เติมไป 150 บาท ก็ใช้สิทธิ์สแกนได้เลยนะครับ วิธีใช้สิทธิ์ก็ไปที่ ส้มๆครับ แล้วก็กดสแกนได้เลยครับ ก็จ่ายตังค์เรียบร้อยครับ หักตังค์เสร็จเรียบร้อยครับ โอเคนะครับ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะ แล้วก็แค่นี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ